Marketing หรือการตลาดในปัจจุบันนั้น มีด้วยกัน 2 แบบ โดยอย่างแรกก็คือ traditional media หรือการตลาดรูปแบบเก่า และ online media การตลาดรูปแบบใหม่ โดย traditional media ประกอบไปด้วย 1. สื่อสิ่งพิมพ์ เช่น หนังสือพิมพ์ หรือวารสารต่างๆ และ 2 คือสื่อโทรทัศน์ เช่นทีวี ต่อไปคือสื่อวิทยุ เช่น รายการพอดแคสต์ต่างๆ และป้ายโฆษณาที่พบเห็นได้ทั่วไป ข้อดี คือเข้าถึงผู้คนกลุ่มกว้าง และลูกค้าหน้าใหม่ 2. สร้างการรับรู้ของแบรนด์ทำให้แบรนด์เรามีความรู้จักมากขึ้น และ 3. สร้างความน่าเชื่อถือในการลงแพลตฟอร์มต่างๆ ในส่วนของข้อเสียอย่างแรกคือค่าใช้จ่ายที่สูง และต้องมีกำลังเงินที่ค่อนข้างมาก 2. การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างจำกัด ผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ต่อมาเรามาดูในส่วนของ online media ซึ่งประกอบไปด้วยอย่างแรกคือเว็บไซต์ อย่างที่ 2 คือสื่อโซเชียลมีเดีย และการตลาดทางอีเมล ปิดท้ายด้วยกลยุทธ์การค้นหา มาต่อที่ข้อดีกัน อย่างแรกค่าใช้จ่ายต่ำ ใครๆก็สามารถเริ่มได้เพียงมือถือเครื่องเดียว อย่างที่ 2 คือสามารถวัดผลได้ง่าย Stacking หลังบ้าน และอย่างสุดท้ายคือสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่เราสนใจได้ มาที่ข้อเสียอย่างแรกคือการแข่งขันที่สูง เพราะว่าสามารถเข้าถึงได้ง่าย และ 2. ต้องใช้ทักษะที่สูงในการใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมต่างๆ ในแพลตฟอร์มนั้นๆ และ 3. ข้อสุดท้ายความน่าเชื่อถือ แล้วทำไมเราต้องใช้โซเชียลมีเดียล่ะ นั่นก็เพราะว่า เราจะได้รับลูกค้าใหม่ๆ ผ่านทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น และ 2. สามารถสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น และอย่างสุดท้ายตามเทรนด์ในปัจจุบัน ต่อมามาดูมุมมองต่อสื่อของโซเชียลมีเดียกัน ว่าในปัจจุบันนั้นไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter Line และ TikTok นั้นก็ล้วนต่างเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ผู้คนนั้นเข้ามาใช้งานเยอะ และถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาร้านเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ได้ จะทำให้การขายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับร้านค้าของเรานั่นเอง โดยที่คีย์เวิร์ดของการตลาดบนโซเชียลมีเดียนั่นก็คือ ส่งข้อความที่ใช่ไปสู่คนที่ใช่นั่นเอง ต่อไปข้อดีของโซเชียลมีเดียอย่างแรกคือช่องทางใหม่ในการโฆษณา 2 เป็นช่องทางในการศึกษาคู่แข่ง และสร้างความเข้าใจให้กับตัวสินค้ามากยิ่งขึ้น และลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ต่อมาช่วยในการติดต่อสอบถามง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้ายส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับร้านค้า การตลาดที่ดีนั้นต้องประกอบไปด้วยอย่างแรก กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ตรงกับแบรนด์ของตัวเอง 2. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเพื่อติดต่อสื่อสารกับลูกค้า 3. ไม่ลอกเลียนแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ของคนอื่นเพื่อรักษาจุดยืนของแบรนด์ให้ตัวเอง และสุดท้ายคือการตอบรับ feedback จากลูกค้าและนำไปปรับปรุงแก้ไข